เปิดประวัติเป๊กเศรณีหนุ่มโปรไฟล์ดีดีกรีนักเรียนนอกลูกชายอนุทินชาญวีรกูลว่าที่นายกคนที่สามสิบสองข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับลูกชายของอนุทินชาญวีรกูลซึ่งสำหรับอนุทินมีลูกด้วยกันสองคนคือนายภักดิ์ชาญวีรกูลและเศรณีชาญวีรกูลโดยลูกชายคนเล็กอย่างเป๊กเศรณีหนุ่มโปรไฟล์ดีดีกรีหนุ่มเก่งนักเรียนนอกหวานใจของเพลงชนธิดาลูกสาวของตูนันทิดาซึ่งเมื่อปลายปีสองห้าหกเจ็ดเป๊กเศรณีได้คุกเข่าขอแต่งงานในบรรยากาศสุดโรแมนติกหลังจากคบหาดูใจกันมากว่าหกปีสำหรับเป๊กเศรณีคลื่นลูกใหม่ที่สืบสายเลือดชาญวีรกูลบนถนนการเมืองในฐานะหลานชายคนโตของปู่ชวรัตน์ลูกชายคนเดียวอนุทินชาญวีรกูลจบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรถึงระดับชั้นม สาม จากนั้นย้ายไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาตินิสสี่ปีจนถึงอายุสิบสามปีถูกส่งไปมิดฟิลด์สกูลที่ประเทศอังกฤษสี่ปีและกลับมาศึกษาต่อคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อเรียนจบกลับไปศึกษาหลักสูตรบริหารการเงินปริญญาโทที่อังกฤษก่อนกลับมาประเทศไทยเริ่มอาชีพแรกด้วยการเป็นนักให้คำปรึกษาด้านการเงินก่อนเดินทางเข้าสู่ธุรกิจที่ครอบครัวสร้างขึ้นมาเป๊กเผยว่ามีความสนใจในเรื่องการเมืองแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่จะลงสนามการเมืองที่ผ่านมาคุณพ่อและคุณปู่ไม่เคยทับทำให้เล่นการเมืองโดยคุณพ่อสังเกตได้จากในหลายงานถ้าพ่อไปในหมวดนักการเมืองแทบไม่เห็นคนในครอบครัวเพราะคุณพ่อมักบอกตลอดว่าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปเล่นแต่ท่านก็ไม่เคยปิดให้ตัดสินใจเองว่าสนใจหรือไม่แม้จะยังไม่สนใจเล่นการเมืองแต่เมื่อถามว่าไอดอลทางการเมืองเป็นใครเป๊กเผยว่าชื่อแรกคือเนวินชิดชอบเพราะเป็นคนกล้าและเป็นต้นเหตุหลักที่ทำให้ตนได้เดินทางไปเรียนต่างประเทศซึ่งลุงเนวินเปรียบเสมือนคนในครอบครัวและเป็นพี่ชายอีกคนของพ่อที่ตนให้ความเคารพนับถือนอกจากนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เป็นอีกหนึ่งนักการเมืองที่ชื่นชอบเรื่องความเก่งในสิ่งที่เขาจะทำแม้หลายเรื่องไม่เห็นด้วยแต่ก็มีสิ่งที่เห็นด้วยบ้างและอย่างน้อยเขาก็คือนักการเมืองที่ไม่เคยมีมาก่อนในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีส่วนในเรื่องความรักเป๊กคบหาดูใจกับเพลงชนธิดาโดยเริ่มต้นความสัมพันธ์จากความเป็นเพื่อนก่อนพัฒนามาเป็นแฟนและคบหาดูใจกันมายาวนานกระทั่งเมื่อคบหากันได้หกปีเป๊กได้คุกเข่าขอน้องเพลงแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกก่อนที่ทั้งคู่จะจัดงานฉลองขอแต่งงานขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดโดยเชิญสองครอบครัวบินมาร่วมงานที่ปารีสฝรั่งเศสขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ